สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว กับคลิปนี้ครับ วันนี้แอดหงุ่นมะขามเซียนมะขามพาโชค มานำเสนอครับ สูตรหลักหน่วยบน วันนี้บนนะครับ ตามที่ได้ พูดไว้เมื่อคลิปที่แล้ว ว่าผมจะมาลงให้ เป็นหลักหน่วยบน แล้วคลิปต่อไปก็จะเป็นหลักสิบบน แล้วก็ร้อยบน แล้วก็มารวมชุดนะครับ แล้วก็มาโฟกัส ว่าจะเป็น ชุดไหนตัวไหน ที่เด่นสุดควรจะนำไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ หลักหน่วยก็เดินดีอีกเช่นเคยนะครับ สูตรหลักหน่วยบนนะครับ เดินดีต่อเนื่องนะครับ เลย ผมทำคลิปออกมา ก็ เมื่อวันก่อนผมก็ได้พูดไว้แล้ว นะครับ ไม่รอช้าครับเข้าเรื่อง หลักหน่วยบนที่ผมจะนำเสนอนะครับ สูตรก็ไม่ง่ายไม่ยาก มีวิธีทำให้เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนดูแล้วก็เอาไปทำตาม นะครับแล้วก็ตรวจสอบว่าเข้าจริงไหม ทำยังไงแบบไหนนะครับ แล้วก็ท่านก็เอาไปทำเอาไป รวบรวม อาจจะไป ดูหลายๆอาจารย์แล้วก็มาสรุปตัวเลข ว่า หน่วยบนตัวไหนควรจะมา ก็แล้วสุดแท้แต่ท่าน เอฟ ซี พี่ๆน้องๆครับ เริ่มนะครับ วันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้เป็นตัวตั้งสูตรนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี หกหก นะครับ แล้วผลลัพธ์ก็จะเป็นปี หกเจ็ด ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงงวด ที่กำลังจะออกนะครับ ว่าจะมีเลขอะไรบ้าง อันนี้ครับ ตั้งสูตรนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกหกสองห้า ห้าสี่สี่นะครับ เอาล่างออกแปดเก้า สามตัวล่าง ครั้งที่หนึ่งนะครับสามตัวหน้านั่นแหละ หกศูนย์ศูนย์แล้วก็หกหนึ่งแปด เอาสามตัวท้ายแปดแปดสองสี่ห้าหกนะครับแต่จริงๆก็เป็นเลขท้ายสามตัวนะครับ ของ สลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นแหละนะครับ อ่าสูตรครับมีอยู่ นั่นคือ เห็นชัดไหมครับเดี๋ยวผมจะขยายให้อีกนิดนึงเนาะ อย่าให้ เอฟ ซี อีกนิดนึง เอฟ ซี จะได้เห็น นะครับ สูตรคือ ใช้ หลักหน่วย เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็มาใช้ หลัก หลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งที่สี่นะครับ นะครับมาบวกกัน สี่บวกหกนะครับ นี่ครับสี่บวกหก เท่ากับศูนย์นะครับ ลบหนึ่งเก้านะครับลบหนึ่งก็แปด ลบสอง เหลือหกครับ ลบสามเหลือสามนะครับ เอาเลขที่ออก ออกวันพุธที่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง สิบเจ็ดมกรานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้านะครับออกเก้าเจ็ดเก้า นี่ครับเข้าหลักหน่วยที่เลขเก้านะครับ นี่ครับ เข้าหลักหน่วยที่เลขเก้า นะครับ อ่า นี่แล้วก็มาแถมแถมล่าง นะครับ แถมล่างหก ส่วนตัวแถมเราก็ไม่ต้องไปคิดนะครับแต่ผมให้ดูเฉยๆว่าแถมล่างที่หกด้วย นะครับ ต่อไปครับ เข้าเก้าที่หลักหน่วยเออเข้าหลักร้อยด้วยนะครับ เข้าหลักร้อยด้วย นะครับ ต่อไปครับ ตัวตั้ง พุธที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้านะครับ สองตัวออกหกหนึ่งสามตัวสี่สองเก้าเก้าสามหนึ่งหนึ่งเก้าหกหกสามห้าตัวตั้งคือเอาเก้านะครับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง มาบวกกับหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่ครับ นะครับ เก้าบวกห้า เก้าบวกห้าเท่ากับ สี่ ลบหนึ่งเหลือสามลบหนึ่งเหลือสอง นะครับลบสองเหลือศูนย์ ลบสาม เหลือเจ็ดนะครับ มันอะไรมัวมัวไหมครับ ผมก็ว่าผมเปิดไฟแล้วนะ นะ เอฟ ซี นะ นะครับ เห็นชัดกันอยู่ไหมครับ เห็นชัดกันไหมครับท่าน เอฟ ซี นะครับ ผมพยายามทำให้มัน ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับต่อไป นะครับ เก้าบวกห้านะเท่ากับสี่ สี่ลบหนึ่งและสามลบหนึ่งและสองลบสองเหลือศูนย์นะครับ แล้วก็ลบสาม เหลือเจ็ดนะครับออกพฤหัสที่หนึ่ง เดือนสองหกเจ็ดนะครับ นี่ครับพฤหัสที่หนึ่งเดือนสองหกเจ็ดนะครับ ออกศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามนะครับ เข้าที่สามนะครับหลักหน่วยเข้าที่สาม นะครับ หลักหน่วยนะครับ อ้าวสองงวดผ่านไปงวดที่สามครับ พฤหัสที่หนึ่งเดือนสองนะครับหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามเป็นตัวตั้งนะครับ นี่ครับแล้วก็นี่ เช่นเดิมครับ หน่วย เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งกับหน่วยสามตัวครั้งที่สี่ นะครับสามบวกสี่ นะครับเท่ากับเจ็ดลบหนึ่งเท่ากับหกลบหนึ่งเท่ากับห้านะครับ ลบสองเหลือสามลบสามเหลือเจ็ดนะครับ เลขที่ออกครับวันศุกร์ที่สิบหกเดือนสองนะครับศุกร์ที่สิบหกเดือนสอง หกเจ็ด เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้านะครับ หลักหน่วยเข้าที่เลขห้านะครับ เข้าที่เลขห้านะครับ นี่ครับ ก็สามงวดผ่านไปนะครับ แล้วก็เอามาตั้งเหมือนเดิมครับวันที่สิบหกเดือนสองหกเจ็ดมาตั้งเดือนกุมภานะ เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้าเนี่ยนะมาตั้ง ก็เอาเลข หลักหน่วยเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วย ห้า บวกกับ เลขท้ายสามตัว หลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับ ห้าบวกห้าเท่ากับห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ ลบหนึ่งเหลือเก้าลบหนึ่งเหลือแปด ลบสองเหลือหก ลบสามเหลือสามนะครับออกวันศุกร์ที่หนึ่งเดือนสามหกเจ็ดนะครับนี่ สองห้าสามหกศูนย์สามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือสามหลักหน่วยนะครับ เข้าเป็นงวดที่สี่นะครับ เอาต่อไป เข้าสี่งวดแล้ว ก็มาตั้งเหมือนเดิมครับ เข้าสี่งวดแล้ว เอาศุกร์ที่หนึ่งเดือนสามเดือนมีนาเนี่ยมาตั้งเหมือนเดิม นะครับสองห้าสามหกศูนย์สามเนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ก็เท่ากับหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะ หน่วยรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายนะครับ อ่า ไม่ใช่เลขท้ายสิ อ่า หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งครับสามบวกกับ เลข ท้ายสามตัว หลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับ สามบวกสามนะครับเท่ากับหก นะครับเท่ากับหกลบหนึ่งเหลือห้า ลบหนึ่งเหลือสี่ลบสองเท่ากับสอง ลบสามเท่ากับเก้าครับ นะครับ ออกวันเสาร์ที่สิบหกเดือนสาม หกเจ็ดนะครับเสาร์ที่สิบหกเดือนสามหกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหกสองหกนะครับ ก็เข้าที่หน่วย หกนะครับ นี่ครับ เข้าที่หกหลักหน่วย เอาห้างวดผ่านไป นะครับ อ่า ก็เอามาตั้งเหมือนเดิมครับเก้าเก้าเจ็ดหกสองหก นะครับ ตั้งเหมือนเดิมนะครับ ท้ายสามตัวครั้งที่สี่หลักหน่วยก็มาตั้ง หก บวกเก้าเท่ากับ หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้านะครับ ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ลบหนึ่งเหลือสาม ลบสองเหลือหนึ่งครับลบสาม เหลือเท่ากับแปด ออกจันทร์ที่หนึ่งเดือนสี่ จันทร์ที่หนึ่งเดือนเมษายนนะครับ ออกแปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่ง นะครับ ผลลัพธ์ที่ที่ได้นี่ครับสี่แปดหนึ่งเข้าหลักหน่วยนะครับ เข้าหลักหน่วย นี่ครับ หนึ่ง นะครับหนึ่ง อ้าวเข้างวดที่หกครับ เอางวดที่เจ็ดก็มาตั้งเหมือนเดิมครับหนึ่งเดือนสี่ทับหกเจ็ดนะครับแปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่ง หนึ่งเลขท้าย หนึ่ง หนึ่งหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง นะครับ บวก เจ็ด เลขท้ายสามตัวครั้งที่สี่หลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดก็เท่ากับแปด แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดเจ็ดลบหนึ่งเหลือหก ลบสองนะครับ เหลือสี่ ลบสามเหลือหนึ่งนะครับออกอังคารที่สิบหกเดือนสี่ นะครับอังคารที่สิบหกเดือนสี่ ออกเก้าสี่สามห้าเก้าแปด นี่ครับ ห้าเก้าแปดนะครับ เข้าที่แปดนะครับนี่แปด แปดหลักหน่วยเนาะ นะครับ อ้าวกี่งวดแล้วล่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดงวดเข้าไปแล้วครับ นะครับ อังคาร ที่สิบหกเดือนสี่หกเจ็ดนี่เป็นตัวตั้งเหมือนเดิมครับ นี่ครับ แปดหลักหน่วย รางวัลที่หนึ่งมาบวกกับ หลักหน่วย สามตัวครั้งที่สี่ นะครับสามตัวล่างครั้งที่สี่ แปดบวกศูนย์ เท่ากับแปดนะครับลบหนึ่งเหลือเจ็ดลบหนึ่งเหลือหก ลบสองเหลือสี่ ลบสาม เหลือหนึ่งนะครับออกพฤหัสที่สองวันแรงงานนะครับพฤหัสที่สอง เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เก้าแปดศูนย์ หนึ่งหนึ่งหก หลักหน่วยนะครับหนึ่งหนึ่งหก เก้าหกตรงนี้ครับ ครับตำแหน่งที่สาม นะครับหนึ่งสองสามเข้าที่หกหลักหน่วยนะครับ แปดงวดละนะครับ เอาต่อไปงวดที่เก้านะครับ ชักจะนะครับ งวดที่เก้า ตรงไหนแล้วล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด งวดที่เก้า หนึ่งหนึ่งหก นะครับก็เอาเก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกเนี่ยมาตั้งนะครับหก เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งบวก สี่ หลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่ครับ สามตัวล่างครั้งที่สี่ หกบวกสี่ก็เท่ากับศูนย์ ลบหนึ่งเหลือเก้าลบหนึ่งเหลือแปดลบสองเหลือหก ลบสามเหลือสามครับออก พฤหัสที่สิบหกเดือนห้า พฤหัสที่สิบหกเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ครับ นี่ครับ เข้าที่ศูนย์นะครับตำแหน่งที่หนึ่ง เข้าที่ศูนย์หลักหน่วยนะครับ กี่งวดแล้ว กี่งวดแล้วครับ ท่าน เอฟ ซี เก้าแล้วนะ น่าจะเก้างวดแล้วเข้ามานะครับต่อไป สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ตั้งนะครับ ศูนย์ นะครับ ของรางเลขท้ายหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง บวก ศูนย์เลขท้ายสามตัวครั้งที่สี่หลักหน่วยศูนย์บวกศูนย์ ก็ได้เท่ากับศูนย์นะครับ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งเหลือเก้าลบหนึ่ง เท่ากับแปดลบสองเหลือหกนะครับ เหลือหกลบสามเหลือสาม ออกวันเสาร์ที่หนึ่งเดือนหกนะครับ เสาร์ที่หนึ่งเดือนหก ห้าสามศูนย์ห้าเก้าสามนะครับ เลขที่ออกคือสามนะครับตำแหน่งที่ห้าครับ เข้าที่สามตำแหน่งที่ห้านะครับ ก็ถือว่าเข้า มันติดต่อกันสิบงวดแล้วนะครับ สิบงวดติดนะครับ เอาต่อไปงวดนี้แหละ นะครับ เข้าแต่สลับตำแหน่งครับ เอาตัวตั้งเหมือนเดิมนะครับเสาร์ที่หนึ่งเดือนหกหกเจ็ดห้าสามศูนย์ห้าเก้าสามนะครับ เอาสาม หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกสี่เท่ากับเจ็ดนะครับ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด ลบหนึ่งเหลือหกลบหนึ่งเหลือห้าลบสองเหลือสาม ลบสามเหลือศูนย์นะครับเลขที่ออกครับ อาทิตย์ที่สิบหกเดือนหกนี่ครับ หกห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์สี่ นะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่เข้าครับผมถือว่าไม่เข้าเพราะย้ายตำแหน่ง บอกหลักเข้าหลักหน่วยมาออกหลักสิบเอาผมถือว่าผิดครับ เข้าหลักสิบถือว่าผิดนะครับเพราะเราทำหลักหน่วยนะครับ เข้าแต่ไปย้ายย้ายตำแหน่ง ถือว่าไม่เข้า นะครับ ทีนี้ต่อไป ตัวที่ จะให้ เอฟ ซี เอาไป เสี่ยงโชค ในงวดวันที่หนึ่ง หนึ่งเดือนเจ็ดหกเจ็ดนี่ครับ ตัวตั้งเหมือนเดิมครับสี่ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหก สามตัวท้าย ครั้งที่สี่หลักหน่วย สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ลบหนึ่งเท่ากับเก้า ลบหนึ่งเท่ากับแปด ลบสองเท่ากับหกลบสามเท่ากับสามนะครับ นี่คือเลขที่ได้หลักหน่วยบนนะครับ เน้นหลักหน่วยบน ออกหลักสิบถือว่าผิดครับ เพราะผมเอาหลักหน่วยมาทำให้ดู นะครับอย่างวันนี้ออกหลักสิบผิดถือว่าผิด เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้หลักหน่วยบน งวดที่จะออกวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดคือศูนย์เก้าแปด หกสามห้าตัวห้าตัวนี้เท่านั้นครับ นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะท่าน เอฟ ซี พี่น้องทุกคนที่เข้ามาชม ทั้งคนที่เข้ามาชมแล้ว และยังไม่ได้กดติดตามรบกวนช่วยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็รบกวนนะครับ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปที่ผมจะลงให้นะครับ ซึ่งคลิปต่อไปที่ผมจะลงให้คือ อันนี้เป็นหลักหน่วยใช่ไหมครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นหลักสิบบนนะครับ อันนี้หลักหน่วยบนนี่ครับ หน่วยบนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลงให้จากคลิปต่อไปนี้คือเป็นหลักสิบบนนะครับ จะได้ต่อเนื่องนะครับ จะได้เดี๋ยวก็พอหลักลงหลักสิบให้ แล้วก็จะเป็นลงหลักร้อยให้ แล้วก็จะมาจับชุดนะครับ แล้วก็มาจับชุดสามตัวตรงๆครับ ไม่ต้องโต๊ดกันละครับ จับชุดไม่ต้องกลับตัว ไม่ต้องโต๊ดตรงๆนะครับ มาให้ดูสำหรับคลิปนี้นะครับ สุดท้ายขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาดูครับคลิปผมนะครับ จงมีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะครับทำธุรกิจทำการงานสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จนะครับค้าขายร่ำรวยมั่งมีเงินทองนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับผม